ดูสิ งามจริงๆ งามแต๊ๆงามหลายพี่น้อง ถนนหลังมอค่ะทุกคน หลังมอฝั่งฝั่งกังนะคะ ดูนะคะ มีดอกคูณเหลืองอร่าม ข้างทางนี้สวยมากเลยนะคะ เทศกาลสงกรานต์นะเงียบนะคะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะคะเกือบแปดโมง เนาะ น้องๆนักศึกษากลับบ้านกันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ รู้สึกผลบวกเยอะนะคะผลบวกเยอะ อันนี้เรากำลังจะ พา ชมนะคะแม่อ้อยจะพาชม มีประตูเข้ามอ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งวัดป่าอดุลนะคะฝั่งวัดป่าอดุลนะคะ จะพาชมถนน ถนนกัลปพฤกษ์ค่ะ กัลปพฤกษ์อันนี้ ข้างมอขอนะคะฝั่งมอขอ อันนี้วัดป่าอดุลนะคะวัดป่าอดุล ถนนฝั่งนี้จะคึกคักค่ะตอนเย็นจะเต็มไปด้วยน้องๆนักศึกษา แล้วก็ ประชาชนนะประชากรแถวข้างมอขอออกมา จับจ่าย ซื้อของนะคะ กินข้าวเย็นกันนะคะ นะเป็นที่สังสรรค์รวม รวมพลเห็นไหมคะดอกคูณสวยมาก นะคะไปดูดอกคูณไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยมามอขอเนี่ยนะคะ รถไม่พลุกพล่านดีนะคะก็ขอเชิญชมนะคะ นะคะบางคนก็ได้ ได้บรรยากาศมากอุ้ยต้นนี้สวยจัง นะคะต้นนี้สวยมาก นะ เดี๋ยวจะพาไปดูสุดแนวถนน อันนี้ถนนอีกเลนหนึ่งนะคะ ถนนเลนหนึ่ง ฝั่งเข้าเมืองค่ะ กัลปพฤกษ์ฝั่งเข้าเมือง ชื่อถนนกัลปพฤกษ์นะคะ เนี่ยมีต้นกัลปพฤกษ์ นิดหนึ่งนะคะ ปนๆอยู่กับต้นคูนนะคะ แต่ช่วงสงกรานต์นะคะเทศกาลสงกรานต์นะคะ ช่วงดอกคูณเหลืองอร่ามสวยมาก มีถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะที่ หลังมอไปชุมแพเนี่ยนะคะอันนี้ก็คูณสวยเหมือนกันนะคะ นะคะ ยังไม่สุดถนนเลยนะคะกัลปพฤกษ์ ดอกคูณเหลืองอลามเลยนะคะ นะ สวยงามสวยมากนะคะ อ่าอันนี้ขับเร็วไปนิดนึง ขับเร็วไปนิดนึง ก็ เช้าๆค่ะยังถนนยังโล่งอยู่นะคะ ถนนยังโล่งอยู่ สวยค่ะต้นเล็กต้นน้อยก็ออกดอกกันเต็มนะคะ ที่มองเห็นคือ โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น เราจะยูเทิร์น นะ ไปถนนเส้นเดียวกันนี่แหละนะคะ จะดูยูเทิร์นขากลับนะดูอีก ดูอีกเลนหนึ่งนะคะ ดูเลนเข้ามขอีกเลนหนึ่งนะคะ เราจะยูเทิร์นนะคะ นี่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะไฟแดง ไฟแดงที่จะไป เซ็นทรัลไป สามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะมข สวยงาม อันนี้ เอ่อ ศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมหอกาญจนาภิเษกนะคะของมขนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะเดี๋ยวตอนเย็นบริเวณนี้จะมีรถเต็มเลยนะช่วง ที่เปิดท้ายนะคะน้องๆและผู้คนนะคะน้องนักศึกษาและผู้คน ก็ชอบที่จะมาเดิน เปิดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ รถเต็มเลยค่ะ นะถ้าถึงวันนั้นเนาะเรามาดูดอกคูณกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้อีกฝากฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ อีกเลนหนึ่ง สวยมากค่ะเห็นไหมคะต้นเนี้ย โอ้ยสวยสวยสวย นะ อ๋อเห็นไหมคะ จอดข้างทาง ถ่ายรูปค่ะ พ่อแม่ลูกถ่ายรูป นะไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยห่างไกลโควิดด้วยค่ะ เนาะมาที่โล่งๆนี้โควิดมันอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ มันเด็ดสมอเล่เลย นะ มันเจอแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะเจอแดดเจออากาศแห้งไม่ได้ค่ะ มันต้องอยู่กับ มันต้องมี host คือมีที่อยู่อาศัยที่เป็นสิ่งมีชีวิตถึงจะอยู่ได้ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันเสียชีวิตเลยค่ะ สวย มีสถานที่ราชการด้วยนะคะ ของพิสูจน์หลักฐาน ของพิสูจน์หลักฐาน สวยเนาะ สวยจังเลย บอกว่าสวยจังเลย สวยงามค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่แค่ถนน สายสั้นๆนะคะที่ ข้างมข.นะคะ โอ้ดูซุ้มนี่สิ เนาะเหมือนอุโมงค์เลยนะคะทุกท่าน มันเป็นอุโมงค์เลยอะ อุโมงค์ดอกคูณ สวยจริงๆ นะคะ อุโมงค์ดอกคูณ ถนนเส้นนี้สัก กิโลหนึ่งได้ไหมคะจะถึงไหมกิโลนึง เต็มไปด้วยดอกคูณค่ะหน้านี้ สลับไปด้วย ต้นกัลปพฤกษ์นะดอกไม้ประจำมข.แต่ละกับกัลปพฤกษ์ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมี อยู่ในพอจะสวยกัลปพฤกษ์นะช่วงนี้มีชมดอกคูณค่ะช่วงนี้ เนาะ เช้าๆก็จะมี ผู้คนนะคะ ละแวกนี้มาออกกำลังกายนะคะ ก็มีเนี่ยทางเดิน เนี่ยทางเดินดีมากเลยนะคะ รอบรั้วมข.เลยนะคะ เอาไว้ให้เดินไว้ให้วิ่งออกกำลังกาย นี่ส่วนตัวแล้วชอบมากนะคะมข.นะ เป็นศิษย์เก่ามข.นะคะ ศิษย์เก่ามข.นะชอบมข.ภูมิใจค่ะที่อยู่มข.นี่เป็นประตูทางเข้ามข.นะคะ อันนี้เราจะเลี้ยวกลับบ้านกันนะคะ ถนนเส้นนี้ก็ยังไม่วายที่จะมีดอกคูณนะคะ อันนี้กัลปพฤกษ์เหมือนกันค่ะถนนเส้นนี้เนี่ยไปทะลุ มิตรภาพ นะคะ อันนี้รั้วมข.นะคะ แถวนี้ก็เรียกว่าฝั่งกังสดาลนะคะ ฝั่งกังสดาลมันก็จะมีของกิน ที่เดินเที่ยวเดินกินบุฟฟงบุฟเฟ่พิซซ่า ส้มตำ นะคะ ส้มตำนะกำลังจะมา เนาะเห็นไหมคะร้านพิซซ่า เนาะแล้วก็ สี่แยกวุ่นวายสี่แยกวัดใจ นี่นะคะข้าวจี่ข้าวจี่ยายดาค่ะ ก็ยังขายอยู่ <coughs> ที่เคยรีวิวข้าวจี่ยายดาอร่อยมาก นี่ค่ะสี่แยกวัดใจ วัดใจจริงๆค่ะไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวอะไรก็ ไม่รู้ว่าใครจะไปยังไงนะคะก็วัดเอา เนาะทะลุมิตรภาพค่ะ ถนนเส้นนี้ของกินเยอะนะคะ อันนี้เขากำลังจะก่อสร้าง <coughs> โรงพยาบาล มหาลัยขอนแก่นนะคะ ศรีนครินทร์อีกอันหนึ่ง นะที่เปิดจะเปิดขึ้นหลายพันเตียงเลยค่ะปีสองห้าหกแปดนะคะ ก็คอยมาชมความยิ่งใหญ่นะคะของโรงพยาบาล ที่ เป็นเลิศนะคะทางด้าน การให้การรักษานะคะ โอเคเรามาถึงมิตรภาพกันแล้วค่ะ ยังไม่วายมี มีต้นคูณให้ดู เหลืองอร่ามเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเลาะมาตามรั้ว สวยมากค่ะดอกคูณศูนย์หัวใจสิริกิติ์ค่ะ สะพานข้ามตรง ฝั่งประตู ใหญ่นะคะ ฝั่งประตูใหญ่ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ นี่ค่ะ ประตูใหญ่ของศรีนครินทร์ ขอจอดทำธุระแป๊บนึงค่ะ ว่างพอดี โรงพยาบาลศรีนครินทร์อันยิ่งใหญ่ อันเลื่องลือ อันขึ้นชื่อ อันนี้ฝั่งด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านหน้าของศรีนครินทร์ มีทุกอย่างค่ะในมขนะคะ มีธนาคาร มีโรงพยาบาล มีไปรษณีย์ มีที่เรียนหนังสือของเด็ก นะคะ สวยมาก ฝั่งมาดินแดงนะคะ ของมข นี่ก็ต้นคูณทั้งหมดนะคะ ทยอยออกดอกนะคะ อันนี้ประตูย่อย ประตูย่อยๆเข้าออกได้ค่ะ เฉพาะกิจด้วยบางทีนะคะ มาดูฝั่งมอดินแดง ค่ะชมความงามของ ซุ้มประตูนะคะ ความงามของซุ้มประตู นี่ค่ะช่วงรับปริญญาน้องๆก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ นะอันนี้ค่อนข้าง จะทรุดโทรมนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่มีเทศกาลรับปริญญา แล้วเราก็วกมาชม ในมข.อีกครั้งหนึ่งค่ะ วนเข้ามานะคะ ที่ตลาดเช้า ตลาดเช้ามข.อยู่ที่ไหนนะคะหนองหนองแวงค่ะ ตลาดหนองแวงอยู่ ฝั่งริมรั้วทางกังสดาลค่ะ ฝั่งกังสดาล เนาะพอจอดรถก็เห็นดอกคูณเลยทันทีทีเดียว สวยอะ สวยมากเลยนะคะ อดชมไม่ได้นะคะ ก่อนชมตลาดก็ชมดอกคูณไปก่อน
ตลาดสดค่ะทุกคน
ผู้คนกำลังเดินตลาดกันนะคะอันนี้ที่จอดรถ
ตลาดหนองแวง
มีที่จอดรถเยอะนะคะ
ชมดอกคูณก่อนนิดนึง
ตอนเช้าๆ
ก่อนที่จะไปตลาด
ทางเจ้าหน้าที่ประชากรในมหาลัยขอนแก่นกับละแวกใกล้เคียงนะคะก็
ตลาดหนองแวงนะคะ
มาแวะตลาดกันนะตอนเย็นก็จะมีตลาดเย็นค่ะตลาดแลงนะคะ
โรงอาหาร หนองแวง
นี่เป็นโรงอาหารหนองแวงนะคะ ของมข.นะ เช้าๆมีอะไรอร่อยๆเยอะค่ะอาหารเช้านะคะ ชมดอกคูณกันนิดนึง
ชมดอกคูณกันก่อนค่ะ
ก่อนเข้าตลาด เช้าๆค่ะวันนี้
สวยเนาะ
นี่พระอาทิตย์ส่องแสง
สวยจังเลย
ดอกคูณกำลังบาน สวย ยังไม่โทรม
รถเลยสิต่ำดากพี่น้อง
นะคะ ถ้าดอกคูณโทรมก็จะออกเหลืองซีดๆเนาะอันนี้กำลัง
ชมแต่ดอกคูณ
สดใสแล้วก็ ดูช่อก็สิคะ
ไม่ต้องไปไหนไกลเลย นี่เลยดอกคูณ
ช่อดอกคูณงามมากนะอันนี้เราชมอย่างใกล้ชิดเนาะ
ดอกคูณ
เมื่อกี้เราขับรถผ่าน
ราชพฤกษ์เนาะ
ไม่ได้ชมความงามของดอกคูณนะคะ
สัญลักษณ์ดอกไม้
นี่ชมให้ ชัดๆเลยนะคะ
สัญลักษณ์ของขอนแก่น
ต้นคูณ
จังหวัดขอนแก่น
ต้น ราชพฤกษ์นะคะ
ที่มองเห็นเมือง
ชื่อเป็นทางการก็คือราชพฤกษ์ สวยค่ะ สวยมาก
จริงค่ะทุกคน
ต้องแสงอาทิตย์ ดูช่อนี้ค่ะทุกคน
ดูสิ
ดูช่อนี้สวยจริงๆค่ะ สวยจริง
งามแต่แต่
ๆนะคะ
งามหลายพี่น้อง
ดูสดชื่นเนาะเห็นแล้วก็คือนึกถึงเทศกาลสงกรานต์ทันที
ต้นอันนี้แค่ต้นเดียวเด้ เดี๋ยวเราไปตลาดกัน
นะคะ มาเราไปเดินตลาดกันค่ะ ทางเข้าตลาดนะคะก็จะเป็นสามแยก สามแยกติดติดกันสองอัน
ค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่สิ เป็นสามแยกอันนึงแล้วก็สามแยกเข้าตลาดนะคะก็เป็นทางโค้ง ต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะรถแต่ว่ารถก็ไม่เร็วค่ะ ทางจะจอแจแต่เช้าๆวันนี้ เป็นวันหยุดราชการเนาะวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าคนจะเยอะ แต่ก็พอสมควรนะเพราะว่าคนกลับบ้านไม่ได้ นะคะใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะคะ
เอาศก
ที่ใครที่มัน ก็หิ้วกระเป๋า
โตเกียว
โตเกียวขนมที่ชอบมากนะคะ อันนี้อาหารสำเร็จค่ะเจ้านี้ก็อร่อย
ขายดี
ถุงละสี่สิบบาทได้เยอะค่ะ ได้เยอะ ผักสด แต่แม่ค้าขายลอตเตอรี่นี่เยอะจริงๆนะคะ เยอะจริงๆแล้วเขาก็ได้ขายจริงๆนะ คนชอบ เสี่ยงโชค ซื้อผักนิดนึงค่ะนึกออกแล้วแหละว่าวันนี้จะเมนูอะไร ซื้อผักก่อนแตงกวา กินง่าย เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี กินง่ายๆไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะมันไม่ขมนี่ผักขมอยู่นี่ค่ะ <laughs> ผักกาดหินพี่น้องผักกาดหิน ผักกาดนี่จะออกเฝื่อนๆเหมือน อะไรนะของ เอ่อ อาหารญี่ปุ่นนะคะที่ออกเขียวๆนี่ที่มันขึ้นจมูกอ่ะนั่นแหละรสชาติเดียวกันเลยนะคะ ค่ะซื้อไปตุนนิดนึงค่ะ คงอยู่ได้สักสองวัน เพราะว่าได้เนื้อที่ตลาดแล้ว ได้เนื้อที่ตลาดโนนม่วงแล้ว แวะซื้อตลาด โนนม่วง ได้เนื้อเนื้อวัวค่ะ ก็แวะมาซื้อผักที่นี่นะคะ หกแม่หก
คนเยอะค่ะ คุณยายแกขายดีมาก ไม่หวัดไม่ไหว มีทั้งรับเข้ามา มีทั้งปลูกเองค่ะ คุณยาย ผักสด
มีวับๆเลยน้องออย
หาซื้อสิ่งที่คิดว่าจะเป็นเมนูวันนี้กันนะคะ แม่ค้าจะรู้เลยว่าเราจะซื้ออะไร
<laughs> อย่าเหยียบผิดเด้อพี่ไปติ <laughs> ซอยพี่บ่ได้เด้อไปติ
ส่งให้คุณป้าค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ลูก
สามสิบบาทจ้ะ
อันนี้ลูก
ตอนเจ็ดสิบ
ซุปหน่อไม้สามสิบบาท
ตอนเจ็ดสิบบาทมีห้าสิบนะ
เก่งจังเลย เขาให้เล่นน้ำไหมลูกสงกรานต์
เจ็ดสิบทอนเจ็ดสิบบาทนะครับ
เล่นอยู่บ้าน เอาข้าวดำนะคะสามถุงนี่แหละ สามสิบใช่ไหมจ้ะ ก็ต้องใส่หรอกจ้ะ อุ๊ยเอาใส่แหมฉันบ่ได้เอาตะกร้ากระตามา ฉันก็เริ่มถือกระตาป่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แดงรับไปคะโอ้
ไม่พ้นพี่อ้อยจ้ะ
พี่อ้อยรับไปซะ
ไม่พ้นสลิดหรอกน้อง
ไม่พ้นสลิด
อันนั้นเนื้อใช่ไหม
เนื้อค่ะพวงละสิบห้าถ้าหมูพวงละสิบบาทค่ะ
เอาสอง
เอาหมูนะคะ
จ้ะเอาหมูสองเนื้อสอง
สลิดสักสองตัว
ค่ะพี่ เป็นหนึ่งร้อยพอดีค่ะ
ที่ยังบ่ออกก็บอกสลิดนี่แหละ
พี่ยังบอกบอกหนูนี่ละพี่
สอง
เป็นร้อยหกสิบบาทนะคะสลิด สองตัวหกสิบบาท
ตัวไหนอ้วนน้องออยสองตัวนี้แล้วกัน
ได้เลยค่ะพี่ เอาแบบหนูได้แบบเอาแบบของพี่อ้อยขอบคุณ
เอาแบบอ้วนๆ นี่แล้วกัน
ห้าสิบค่ะพี่ มันใหม่อยู่หันจ้ะ
อืม
ไม่อยากใหม่ห้องเลย
โอ้ยอย่าว่าเขา
พี่อีดีได้บ้างทุกคน
โอ้ย จะได้กินเอาเองติ
กินเองนะเราเสียน้ำมันพร้อมคุณแล้ว
อืม
โอ้ ใจ
แล้วมีผู้ซอย
จ้า ขอบคุณค่ะพี่ น้ำมันเอาไป
อืม ข้าวจี่ข้าวจี่ ข้าวจี่ ไก่ทอดหมูทอด
แรงประสานงานแล้วเขาเรียก
ย่างจนสุดแล้วก็ยังไม่มีแนวใดอยู่
อันไปย้อนหมดไปก้อนนานนิดเดียว
นั่ น
นิดเดียว
เฮ้ย
คนว่ามานี่ยังสองหรือสามไม้นี่ล่ะเพิ่นได้ว่าหมด
เอา เอาปลาย่อนดำก็ได้
บ่ดัง มันสวยงาม
นี่เด้
หนังมันเป็นแบบนี้
เมื่อนั้น สิมาเอาปลาย่อนทุกคนอยู่แถวนางถ่ากินปลาย่อนสับลาบอยู่ วันนี้ปรากฏว่าได้ปลาดุกเขาก็เลยโอ้ได้ปลาย่อนดำมาให้กิน
มื้อนี้ก็มีแต่ถุงงาม มื้ออื่นบ่รู้มีบ่บุญ
เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบบาทค่ะ ก็แล้วแต่มื้อนะ
อืม
มื้อนี้งามงาม
โอ้ย
เดินมา ยังไงมาหลายบ่ได้ใช่ไหม
ว่ามันออกมาแต่เช้าอยู่เด้ คนยังหากินแต่เช้ามานี่
มันคือบ่มีเงินเหรียญ
เงินเดือน
บางทีได้แล้วนี่
กำลังมาพี่สิให้ยืมมาบ่อนนะ
เอาเรื่องยืมนี่ไว้ไว้เดี๋ยวพี่ไว้อย่าบ้าบอกกับนาง
ยืมเงินผ่อน
ไว้ไว้เดี๋ยวนาง
<laughs> ไว้ก็พี่บ่ฮะสิไว้ก็พี่บ่เรื่องยืมนี่ ของหวานก็น่ากิน ของหวานก็น่ากิน <laughs> ฝักบัว ฝักบัวฝักบัว โคตรถั่ว
เลยจ้าแลกเลยจ้า
รับโชคใช่ไหม
จ้า หนูเป็นหลานของเพื่อนพี่พา เอามะม่วงมาฝากหนูเอากระต่ายกับพี่พาไปสองตัว
เอาไปให้พี่พาใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูไม่ได้โทรบอกพี่ปาหนูขี้เกียจ
ทำงานอยู่กับพี่พา
แจ้ง
ผู้คนมากมาย วันสงกรานต์ คนออกของกินแต่เช้าค่ะวันนี้ ไปซื้อปลาย่อนเลยบ่ได้เลยพี่น้อง ปลาย่อน ปลาย่อนคือปลาเนื้ออ่อน ที่มี ไขมันเยอะ ย่างแล้วอร่อย แต่ไม่ได้เลยวันนี้ ไม่ได้ปลาย่อนเลย ได้ปลาดุกแทน กินข้าวกับปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกย่างซุปหน่อไม้ กับผักเยอะๆข้าวเหนียวดำ ผักขนาด